ข้ามถนนเถอะไปเร็ว
เพราะถ้าต้องข้ามถนนเมื่อใด ไฟจราจรมองไว้ให้ดี ถ้าไฟแดงก็หยุดนะ
คงทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ถ้าไฟเหลืองเตรียมตัวไว้
มาเรื่อยๆก็อาจจะ ครบชั้นเรียนเลยก็ได้วันนี้ใช่ไหม100 กว่าคนนะครับเอาวันนี้เรามาดูเรื่อง กฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจราจรทางบกนะครับ เดี๋ยวครูแบงค์จะโชว์หน้าจอให้ดู หน้าจอนักเรียนขึ้นไหมครับเห็นไหม
ขึ้นครับเห็นครับ
เห็นเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็ ครูแบงค์ ตัดต่อมาใหม่นะ จะสวยกว่าเดิมนะครับดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการจราจรทางบกนะครับทำไมเราต้องมารู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายจราจรทางบกนะครับ กฎหมายจราจรทางบกจะมีความเกี่ยวข้องนะครับกับนักเรียนในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับตั้งแต่นักเรียน มาโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับการสัญจรการเดินทางอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องเกี่ยวข้องกับการจราจรทางบกอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่นะครับขี่รถจักรยานยนต์มาส่งนะครับหรือขับรถยนต์มาส่งเนี่ยนักเรียนก็ต้องเกี่ยวข้องกับการจราจรทางบกทั้งสิ้นเลยนะครับหรือ ใครบางคนอาจจะปั่นจักรยานมานะครับหรือบางคนอาจจะขี่รถจักรยานยนต์มาเองหรือขับมอเตอร์ไซค์มาเองเราก็ต้อง รู้กฎหมายที่เกี่ยวกับการจราจร ทางบกเบื้องต้นไว้นะครับ ทำไมต้องมีกฎหมายการจราจรทางบกนะครับ กฎหมายจราจรทางบกเนี่ยนะครับมีไว้เพื่อควบคุมนะครับการใช้รถใช้ถนนของผู้ขับขี่ยานพาหนะนะครับรวมถึงคนเดินเท้าด้วยนะครับให้ปฏิบัติตามนะเพื่อความปลอดภัยใน ชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ในปัจจุบันนะเราก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวกับการจราจรทางบกนะครับ กฎหมายที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับประกาศใช้ พระราชบัญญัตินี้เพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุจากการใช้รถ ใช้ถนนอันเป็นเหตุให้เกิด อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ กฎหมายจราจรทางบกเรามาดูสิ่งแรกเลยที่เราต้องรู้นะครับนักเรียนก็คือ สัญญาณจราจรนะครับนักเรียนเคยเห็นสัญญาณจราจรแบบนี้ไหมเคยเห็นไหม
เคยครับ
เคยโดยเฉพาะไออยู่ไหมไอ อยู่ไหม
อยู่ครับ
คุณครูเห็นอยู่คุณครูเห็นบ่อยมากเลยกับอีกคนนึงห้องไหนนะ หัวโล้นๆอ่ะ
ห้องหนึ่งครับชื่อออมสินครับ
ออมสินเนี่ยครูจะเห็นสองคนนี้บ่อยเพราะว่าบ้านคุณครูก็อยู่แถวนี้
ครูครับครูครับวันนั้น
ครับผม
วันนั้นผมเห็น ออมสินยกล้อด้วยครับครู
เห็นไหมออมสินยกเอาออมสินยกล้อได้ด้วยเหรอตัวใหญ่อยู่นะยังยกได้อยู่เหรอ
วันนั้นเกือบถูกรถชนครับอยู่หน้าตลาดครับ
นาน นานเห็นไหมนาน นั่นแหละนักเรียนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับต้องรู้กฎจราจรเบื้องต้นนะครับทั้งไอซ์ทั้งออมสินนั่นแหละครูจะเห็นสองคนนี้บ่อยเพราะบ้านครูอยู่แถวนี้นะครับ นักเรียนขี่รถจักรยานยนต์เป็นเนี่ยมันก็ดีอยู่นะมันจะได้ช่วยเหลือพ่อแม่ได้เวลาพ่อแม่ให้ไปทำธุระหรือ ท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไปซื้อยาซื้ออาหารมันก็เป็นผลดีนะครับแต่มันก็ยังผิดกฎหมายอยู่อ่ะเพราะนักเรียนยังอายุไม่ถึงนะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะไม่คึกคะนองนะ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าไปขี่รถเล่นนะครับเพราะตอนนี้น้ำมันก็แพง นะครับเงินทองคุณพ่อคุณแม่ก็หามาด้วยความยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้น ใช้ให้เกิดประโยชน์นะรถจักรยานยนต์ทั้งไอทั้งออมสินรวมถึงทุกคนด้วยนะครับที่ ขี่รถจักรยานยนต์ได้เนี่ยนะครับ เรามาดูสัญญาณจราจรนะครับสัญญาณจราจรเนี่ยเป็น สัญลักษณ์นะครับที่ใช้ควบคุมการจราจรนะครับ เครื่องหมายจราจรที่เราพบเห็นบ่อยเนี่ยหนึ่งก็จะมีนี่แหละนะครับ สัญญาณไฟจราจรนะครับรวมถึงการแสดงด้วยธงนะครับหรือมือแขนเสียงนกหวีดนะครับหรือวิธีอื่นใดก็แล้วแต่เนี่ย เอาไว้บังคับควบคุมนะครับผู้ขับขี่ยานพาหนะคนเดินเท้าอย่างเงี้ยให้เกิดความปลอดภัยได้นะครับ สัญญาณไฟจราจรจะมีอยู่3สีด้วยกันนะครับก็จะประกอบด้วยสีแดงนะครับสีส้ม หรือสีเหลืองอำพันนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับ สีแดงเนี่ยนะครับจะหมายถึงให้ผู้ขับขี่หยุดรถหลังเส้นหยุดรถทันทีนะครับ สีเหลืองอำพันนะครับหรือไฟสีส้มเนี่ยนะครับผู้ขับขี่นะครับ ต้องยังไงถ้ามีไฟนี้เราต้องยังไง ไอ้ต้องยังไงถ้าเจอไฟสีแบบนี้ ตัวเองขับรถมอเตอร์ไซค์บ่อยๆถ้าไฟสี เหลืองอำพันหรือสีส้มตัวเองต้องทำยังไง
ระวังครับ
ต้องระวังแล้วก็ต้องชะลอนะครับแต่สัญชาตญาณคนจะเป็นยังไงชอบถังใส่เลยใช่ไหมจริงมันผิด นะครับถ้าเห็นไฟสีเหลืองอำพันหรือสีส้มเนี่ยเราต้องชะลอได้แล้ว ชะลอหยุดรถ นะครับ ไฟเขียวไฟเขียวนี่หมายถึงให้ผู้ขับขี่นั้นขับรถต่อไปได้นะครับแต่ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะไม่ได้ขับขี่เองเราอาจจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับการขับขี่รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็แล้วแต่นะครับเมื่อติดไฟแดงเขาจะมีเส้นจราจรบอกนักเรียนเห็นไหมเนี่ยที่คุณครูลากให้ดูนะครับนักเรียนต้องหยุดรถหลังเส้นจราจรหลังเส้นหยุดรถนี้นะครับ ล้ำเส้นนี้ก็ผิดนะ ถึงจะไม่มีตำรวจจราจรยืนอยู่บริเวณนั้นเขาก็มีกล้อง มีกล้องอยู่นี่ทุกแยกน่าจะมีกล้องนะครับส่งจดหมายถึงบ้านเลยเราได้เลยชัดเจนมาก นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงบางแยกจะมีตัวเลขแบบนี้นะครับ ตัวเลขแบบนี้จะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง ตัวเลขแบบนี้ ทบทวนทบทวน ทบทวน ศิวกรอยู่ไหมเนี่ย มะเขียวอยู่ไหม ตัวเลขนี้จะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง ใครตอบได้ออมสินอยู่ไหมนี่
ลง ลงครับ
ตัวเลขนี้จะวิ่งลงนะครับว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะครับเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นี่ก็คือสัญญาณไฟจราจรนะครับ <coughs> บางพื้นที่เมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาอาจจะมี สัญญาณแบบนี้ด้วยนะครับเป็นสัญญาณที่เอาไว้สำหรับ ข้ามถนนได้นะครับหรือยังข้ามไม่ได้ก็จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้บอกนะครับจะอยู่ตามเมืองใหญ่ๆแต่คุณครูเห็นร้อยเอ็ดน่าจะยังไม่มีนะครับยังไม่เห็นร้อยเอ็ดมีนะครับ นอกจากนั้นนะครับนอกจากสัญญาณไฟจราจรแล้วเนี่ยยังมีสัญลักษณ์ที่เป็นแบบมือนะครับแบบธงนะครับเหมือนกับ หน้าโรงเรียนเรานะครับหน้าโรงเรียนเราจะมี คุณยายใช่ไหมคุณยายแก่ๆแล้วก็ คุณลุงใช่ไหมครับคอยโบก รถให้กับเราหน้าโรงเรียนท่านก็จะใช้สัญญาณธงนะครับแล้วก็บางวันก็จะมีตำรวจจราจรนะครับที่จะมา อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนนะครับก็จะมีการใช้สัญญาณนกหวีดนะครับในการอำนวยความสะดวกให้กับเราให้ความปลอดภัยกับเราในการ ข้ามถนนนะครับถ้าจราจรนะครับสัญญาณนกหวีดเป็นเสียงยาวหนึ่งครั้งปี๊ดหนึ่งครั้งเนี่ยแปลว่าให้เรา หยุดรถนะครับให้เราหยุดรถแต่ถ้าสัญญาณนกหวีดนั้นสั้นติดต่อกัน2ครั้งปิดปิด หมายถึงให้เรานั้น สามารถ ไปได้นะครับ ตอนนี้ใครเปิดไมค์เสียงดังเนาะ เช็คหน่อยเช็คหน่อย เช็คหน่อยครับใครเปิดไมค์เสียงดังไม่มีแล้วโอเคนะครับซึ่งสัญญาณจราจรก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีไฟสัญญาณจราจรนะครับแล้วก็สัญญาณธงสัญญาณมือนะครับที่เราจะพบเห็นเป็นประจำนะครับ คราวนี้เรามาดูป้ายจราจรบ้าง ป้ายจราจรในเมื่อเรารู้สัญญาณไฟแล้วนะครับเรามาดูป้ายจราจรบ้าง ป้ายจราจรนะครับป้ายจราจรในประเทศไทยเรานี้จะมีอยู่3ประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเป็นป้ายบังคับนะครับเพื่ออะไรเพื่อควบคุมให้ผู้ขับขี่นั้นปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดต้องปฏิบัติทันทีปฏิบัติตามโดยทันที นะครับ2ป้ายเตือนเพื่อแจ้งให้ผู้ขับขี่ทราบว่ามีอะไรอยู่ด้านหน้านะครับ3ก็คือเป็นป้ายแนะนำนะครับเพื่อแนะนำข้อมูลการเดินทางต่างๆนะครับเรามาดูว่ามียังไงเป็น ภาพจริงๆจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็น ป้ายบังคับก่อนป้ายบังคับนะครับป้ายบังคับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับจะมีอยู่ตามในเขตเทศบาลนะครับในตัวเมืองนะครับ ถ้าเราเจอป้ายบังคับเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามทันทีนะครับอย่างเช่นป้ายหยุด ป้ายให้ทางป้ายอันนี้คือป้ายเรียกว่าป้ายห้ามแซงนะครับนี่ป้าย รถสวนกันนี่อันนี้ป้ายก็คือ 2.5 เมตรอย่างเงี้ยก็คือความกว้างนะครับจากซ้ายไปขวานี่แหละนะครับห้ามเกิน 2.5 เมตรนะครับอย่างนี้ก็ ถ้าเป็นลูกศรด้านบนอย่างเงี้ยนะครับก็คือความสูงนะครับจากบนลงล่างนะครับก็ห้ามเกิน 2.5 เมตรนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นป้ายให้เราปฏิบัติตามทันทีนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตเทศบาลจะเป็น ป้ายขีดขีดขีดอย่างเงี้ยก็คือห้ามห้ามห้ามหมดเลยห้ามรถบรรทุกห้ามรถเก๋ง ห้ามการลากจูงห้ามใช้เกวียนห้ามปั่นจักรยานห้าม ขี่รถจักรยานยนต์นี้ก็เป็นห้ามทุกอย่างเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ลักษณะนะครับของป้ายบังคับที่เราจะพบเห็นได้บ่อยนะครับในบริเวณในเขต เมืองหรือเขตเทศบาลเรานะครับ ต่อไปป้ายเตือนนะครับป้ายเตือนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ ถนนที่เชื่อมนะครับระหว่างอำเภอระหว่างจังหวัดนะครับ ป้ายเตือนจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองสะท้อนแสงด้วยนะ ป้ายนี้จะสะท้อนแสงได้ด้วยนะครับถ้าเรา ขับขี่ในกลางคืนเนี่ยมันจะสะท้อนแสงแบบ พออยู่ในที่มืดอ่ะ แล้วมันจะสะท้อนแสงได้ป้ายพวกนี้นะครับ ป้ายเตือนก็จะเตือนว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าเป็น โค้งๆแบบเนี้ยก็คือเป็นป้ายเตือนว่าข้างหน้าจะมีการกลับรถนะครับนี่ก็จะเป็นโค้งซ้ายอันนี้ก็จะเป็น โค้งซ้ายแล้วค่อยมาโค้งขวาอันนี้ก็จะเป็นโค้งซ้ายแบบหักศอกเลยนะผู้ขับขี่จะได้ใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับในการขับขี่รถนะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของทางคดเคี้ยวอาจจะอยู่บริเวณ เนินเขาเชิงเขาหรือไปเที่ยว ในอุทยานแห่งชาติที่เป็นภูเขาสูงอย่างเงี้ยป้ายนี้ก็จะมีบ่อยนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ให้เราถ้าเจอป้ายแบบนี้นะครับผู้ขับขี่เขาก็จะ จับพวงมาลัยแน่นๆ ผู้ขับขี่คุณพ่อคุณแม่เราหรือ ญาติๆเราที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ยถ้าเขาเจอป้ายแบบนี้เขาจะจับพวงมาลัยไว้แน่นเลยนะครับเพราะเขาจะเป็นป้ายเตือนว่าข้างหน้าจะเป็นทาง ลาดชันทางลงลาดชันอันนี้ก็จะเป็นทาง เนินขึ้นสูง นะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายเตือนว่าข้างหน้าจะมีโรงเรียนนะครับนี่ก็จะเป็น เตือนว่าข้างหน้าจะเป็น เนินกระโดดให้เราชะลอความเร็วนะครับนี่ก็จะเป็น ถนนลื่นนะครับอันนี้ก็จะเตือนว่าทางแคบด้านหน้านะนี่ก็จะเป็นอันนี้เราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับนี่จะเป็นป้ายเตือนว่า สะพานเปิดได้นะครับสะพานเปิดได้เนี่ยก็จะมีอยู่ที่กรุงเทพนะครับสะพานสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยสะพานนี้จะเปิดได้นะครับ ทำไมต้องเปิดเพราะว่าอะไรเพราะ จะมีเรือใหญ่ผ่านนะครับเพราะสะพานสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้สร้างเป็นแบบโค้ง slope ขึ้นนะเขาจะทำเป็นแนวตรงเลย นะครับฉะนั้นเวลาเรือขนส่งสินค้าหรือเรือรบเนี่ยนะครับผ่านสะพานเนี่ยเขาก็ต้อง เปิดนะครับเพราะว่า สะพานนี้จะอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยานี้จะขึ้นลงได้นะขึ้นลงตาม น้ำทะเลเลยนะครับเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเชื่อมกับอ่าวไทยเลยนะครับฉะนั้นมันก็จะมีขึ้นมีลงนะครับสะพานนี้ก็เลยต้อง มีการเปิดมีการปิดได้นะครับแต่ ไม่ได้เปิดตั้งแต่ปี 2547 แล้วนะครับที่คุณแบงค์ไปดูข้อมูลมานะครับเพราะว่าการเปิดแต่ละครั้งเนี่ยใช้ งบประมาณเยอะใช้เงินเยอะนะครับอีกทั้ง เรือขนส่งสินค้าก็ไม่ค่อยได้เข้ามาแล้วเรือรบอะไรต่างๆก็เอาไว้ข้างนอกหมดแล้วนะครับก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะก็จะเป็นป้ายเตือนว่าสะพานเปิดได้นะครับเผื่อนักเรียนไปเจอในสถานที่อื่นๆนะครับเราก็จะได้ รู้ไว้นะครับนี่ก็จะเตือนว่ามีรถไฟ ในเขตห้ามแซงอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็จะเป็น ระวังสัตว์นี่ข้างหน้าก็จะเตือนว่า ข้างหน้าจะเป็นมีเครื่องบินนะครับอาจจะเป็น ขี่ในสนามบินหรือเราอาจจะใกล้ใน ใกล้ๆกับสนามบินก็ได้ก็จะมีป้ายแบบนี้เตือนไว้ให้เราใช้ความระมัดระวัง นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของ ป้ายเตือนนะครับต่อไปป้ายแนะนำนะครับป้ายแนะนำนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสีน้ำเงิน นะครับหรือสีขาวเนี่ยนะครับอย่าง ถ้าใครไปต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับหรือเดินทางไปตามต่างอำเภอหรือไปในสถานที่ ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีป้ายแนะนำว่าตรงนี้เราอยู่ที่ไหน นะครับข้างหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่างเช่นเนี่ยป้าย อำเภอวังทองตรงไปอุตรดิตถ์เลี้ยวซ้ายนครสวรรค์เลี้ยวขวาอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้นะครับ จุดชมทิวทัศน์ไปด้านขวาจุดชมทิวทัศน์ด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำให้เรานะครับปฏิบัติตามอย่างเงี้ยถ้าเรียนเห็นอย่างเงี้ยจะเห็นบ่อย ป้ายนี้ก็คือเป็นป้ายแนะนำว่าอีก1กิโลจะเป็นที่พักรถที่พักผ่อนอาจจะนั่งกินข้าวนั่ง ยืดเส้นยืดสายขับรถมานานๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นป้าย แนะนำว่าเป็นทางด่วนนะครับทางด่วนนะนี่ก็จะเป็นลักษณะของ ป้ายแนะนำนะครับป้ายแนะนำนะ คราวนี้ นะครับเมื่อเรารู้สัญญาณไฟจราจรแล้วนะครับรู้ป้ายจราจรแล้วนะเรามาดูกฎหมายกันบ้าง การปฏิบัติตามกฎหมายกันบ้างนะครับ เราเริ่มจากกฎหมายการจราจรของคนเดินเท้าเลยนะครับคนเดินเท้าก็เป็นกฎหมายจราจรเหมือนกันนะครับ การเดินเท้านะครับถ้ามีไหล่ทางนะครับหรือฟุตบาทเนี่ยนะครับนักเรียนต้องใช้ไหล่ทางในการเดินนะครับแต่ถ้าไม่มี นะให้นักเรียนเดินริมทางเดินด้านขวาของตนเองคือให้อยู่ด้านขวามือของเราเราจะได้เห็นรถ มองเห็นรถสวนมาเพราะรถมันจะชิดซ้ายใช่ไหมแต่เราเดินสวนเราจะได้เห็นเผื่อรถเขาเสียหลักหรือ จะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้หลบทันนะครับการข้ามถนนก็เหมือนกัน พูดถึงการเดินฟุตบาทก่อนอันนี้ของต่างประเทศนะครับนักเรียนภาพนี้ดูภาพนี้ นะครับภาพนี้เนี่ยจะเป็น ทางเดินเท้าของต่างประเทศเนี่ยครูแบงค์ชอบมากเลยเพราะว่าจะมีทางเดินเท้าสำหรับผู้ คุยโทรศัพท์เห็นไหม แล้วก็สำหรับผู้ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับถ้ามีแบบนี้อยู่บ้านเรานี้ จะดีมากเลยนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบ คุยโทรศัพท์แล้วก็เดินไปด้วยบางคนก็แชทใช่ไหมครับก็จะอาจจะเกิด อันตรายได้นะครับ การข้ามถนนนะครับการข้ามถนนเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าบริเวณไหนมีทางม้าลายให้เราข้ามนะครับนักเรียนก็ ต้องใช้ทางม้าลายนะครับหน้าโรงเรียนเรามีหรือเปล่า มีไหม
มีครับมี
ทางม้าลาย มีอยู่นะหน้าโรงเรียนเราจะมีทางม้าลายเรา ต้องใช้ทางม้าลายนะครับในการข้ามถนนเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าอาจจะเป็นถนนที่มีรถการจราจรหนาแน่นถนนอาจจะกว้างหน่อยนะครับเขาก็จะมีอะไร มีสะพานลอยนะครับมีสะพานลอยเอาไว้ให้คนข้ามนะครับเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ ร้อยเอ็ดเรามีไหมสะพานลอย มีที่ไหนบ้างใครนึกออก มีที่ไหนบ้าง EQ เคยเห็นสะพานลอยที่ร้อยเอ็ดไหม EQ เคยเห็นไหม
หน้าบขสครู
หน้าบขส.มีที่ไหนอีกมีอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
ณอนุบาลร้อยเอ็ดครับ
หน้าอนุบาลร้อยเอ็ดแสดงว่านักเรียนเป็นคนช่างสังเกต ดีมากครับดีมากนี่ก็จะเป็นกฎหมายการจราจรของคนเดินเท้านะครับ ต่อไปนะครับ กฎหมายจราจรผู้ขับขี่รถจักรยาน
นี่ ไม่มีจังไหน
นะครับผู้ขับขี่รถจักรยาน
หน้าโรงพยาบาลบ่มีอันนั้นโรงเรียนสตรี
นะ
เออตรงนั้นโรงเรียนสตรีมี
หน้าข้างสตรีก็มีถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง ขอบคุณมากครับคุณแม่ใช่ไหมที่ช่วย
หน้าบขส
นะครับ ดูกฎหมายจราจรผู้ขับขี่รถจักรยานนะครับผู้ขับขี่รถจักรยานเนี่ย การขับขี่รถจักรยานนะครับบางที่นะครับเขาก็จะมี ช่องเฉพาะสำหรับรถจักรยานนะครับหรือ bicycle lane เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งร้อยเอ็ดเราก็ มีอยู่นะครับบริเวณรอบ
ที่บึงพลาญชัยครับ
ถูกต้องครับบริเวณรอบบึงพระลานชัยนะครับก็ ถ้ามี bicycle lane หรือเลนจักรยานแบบนี้นะครับผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะประเภทอื่นเขาก็จะได้ใช้ความระมัดระวังนะครับในการขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆนะครับผู้ขับขี่รถจักรยานนะครับที่สำคัญก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ส่วนพ่วงของรถที่มีความปลอดภัยนะครับนอกจากเราจะมีหมวกกันน็อกมีบางคนอาจจะมีสนับมือสนับเข่าด้วยก็จะดีนะครับแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ที่สำคัญคือต้องมี หมวกกันน็อกนะครับจักรยานของเราก็ต้องอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์นะครับมีเบรกมี กระดิ่งกระดิ่งก็สำคัญนะหรือจะเป็นแตรลมเล็กๆนะครับเตือนผู้ขับขี่ด้านหน้าหรือ จักรยานมันเงียบไง เวลาปั่นปั่นปั่นไปอาจจะมีคนคุยโทรศัพท์ไม่ระวังเราขับผ่านเนี้ยเราก็จะบีบแตรเป็นสัญลักษณ์ให้กับเขาได้ นะครับเป็นสัญญาณให้กับเขาได้นะ บางคนอาจจะมีไฟด้านหน้าด้วยไฟด้านท้ายด้วยก็จะดีนะครับเพื่อความปลอดภัยของ ตัวเราเองขณะขับขี่รถจักรยานนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้สำคัญเพราะว่า เราอยู่ในวัยที่ เริ่มอยากรู้อยากลองเริ่มขี่รถจักรยานยนต์เป็นละนะครับหลายๆคน ซึ่งการขับขี่รถจักรยานยนต์นักเรียนต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับต้องสวมหมวกนิรภัยแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับ ที่สำคัญต้องใช้ความเร็วตามที่ กฎหมายกำหนดด้วยนะครับอย่างภาพเนี้ยบนซ้ายเนี่ยนะครับนักเรียน จริงๆมอเตอร์ไซค์ควรจะนั่ง2คนนะครับควรจะนั่ง2เขาออกแบบมาเพื่อให้นั่ง2คนนั่นแหละ นะครับสองภาพนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับเนี่ยซ้ายมือนี่ผิดเต็มๆเลยเพราะว่าอะไรอัด3หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะครับอย่างภาพนี้ นั่งมา2คนแล้วก็สวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ยอันนี้ถูกต้องนะครับเนี่ยการขับขี่รถจักรยานยนต์นะก็ต้อง สวมหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้ป้ายนี้ สำหรับผู้ขับขี่รถที่สมรรถนะสูงหน่อยนะครับก็จะใช้ความเร็วสูงเขาก็อาจจะมีหมวกกันน็อกที่มันปกปิดใบหน้าทั้งหมดหรือหมวกหรือคลุมทั้งหัวเลยเนี่ยทั้งศีรษะเราเลยเนี่ยนะครับอาจจะใส่ เสื้อแขนยาวถุงมือรองเท้าที่มิดชิดนะครับเพื่อความปลอดภัย
save ตัวเองครับ
ถูกต้องครับ save ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะรถ อยู่นี้สมรรถนะมันสูงและวิ่งได้เร็วมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ดูนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นป้าย จราจรลักษณะของป้ายจราจรที่ครูแบงค์พูดไปเมื่อกี้นะครับป้ายเหลืองๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นป้ายเตือน นะครับป้ายเตือนว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยเขาก็เตือนว่าข้างหน้าจะเป็นโค้งขวานะครับแล้วก็มีลูกศรบอกนะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นอย่าง30นี้ก็คืออะไรก็คือให้เราใช้ความเร็วที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วจะปลอดภัยนะครับนี่ก็เป็นกฎหมายจราจรสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ต่อไปรถยนต์บ้างนะครับหลายๆคนก็ยัง อาจจะยังขับไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สามารถแนะนำผู้ปกครองก็ได้แนะนำพี่ก็ได้นะครับถ้าเรามีโอกาสได้ เดินทางไปกับเขาหรือเขามาส่งโรงเรียนหรือไปไหนสถานที่ต่างๆนะครับเราก็ ช่วยแนะนำได้นะครับถึงเราจะขับไม่เป็นก็ตามนะ ผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยนะครับที่สำคัญเลยต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง นะครับไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับ เพื่อความปลอดภัยเลยเนี่ยอาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุอาจจะไม่ใช่รถชนก็ได้ อาจจะเป็นการจอดแบบกระทันหันก็ช่วยได้เพราะเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันจะล็อกตัวเราไว้กับเบาะเลยทำให้เราไม่กระเด็นไปข้างหน้านะครับคุณแบงก์ก็เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับรอดมาได้ก็เพราะเข็มขัดนิรภัยเหมือนกันนะมันจะรั้งตัวเราไว้แน่นเลยติดกับเบาะเลยนะครับ อย่างภาพข้างล่างนี้นะครับนี่ก็เป็นผู้ขับขี่รถยนต์นะสองครอบครัวนี้นะครับครอบครัวซ้ายมือเนี่ย รถส้มๆเนี่ยก็จะไม่คาดเข็มขัดเลยนะครับนี่ก็เป็น ด้านขวาเนี่ยก็จะคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วเด็กด้านหลังสังเกตเด็กด้านหลังนักเรียนสังเกตเด็กด้านหลัง เขาจะมีที่นั่งเฉพาะเด็ก นะครับหรือเรียกว่าคาร์ซีท หรือเรียกว่าคาร์ซีทสำหรับล็อกตัว เด็กเอาไว้หากเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเข็มขัดนิรภัยที่มากับรถเนี่ย เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเด็ก นะครับเขาออกแบบมาเพื่อผู้ใหญ่นะครับหรือคนที่มีความสูงประมาณ160ขึ้นนะครับก็ มันจะได้รั้งตัวอยู่แต่เด็กเนี่ยมันรัดไม่อยู่หรอกเพราะตัวเด็กเล็กนะครับเขาก็จะมี คาร์ซีทนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กนะครับ ใครมีไหมมีบ้านใครมีไหมใครมีน้องแล้วพ่อคุณแม่ซื้ออุปกรณ์ตรงเนี้ยมาใช้มีหรือเปล่า คาร์ซีทแต่ว่า ราคาก็ ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นกฎหมายนะครับสำหรับผู้ขับขี่ รถยนต์ที่สำคัญเลยนะครับผู้ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วยเนี่ยต้องไม่ขับขี่นะครับขณะมึนเมาสุราหรือง่วงนอนนะครับแล้วก็ต้อง หมั่นศึกษานะครับสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรให้เข้าใจนะครับก่อนขับขี่นะครับหรือ ก็คือต้องไปทำบัตรใบขับขี่นี่แหละนะครับเขาก็จะสอนมีการสอบมีการแนะนำวิธีการขับรถที่ถูกต้องนะครับฉะนั้นนักเรียนก็รออีกหน่อยนะอีก ตอนนี้เท่าไหร่12รออีก6ปีนะเราก็จะได้มีใบขับขี่เราก็ได้ ขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะไอซ์กับออมสินก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับคุณครูเจอบ่อยนะ คราวนี้เรามาดู อีกนิดนึง ตรงนี้ ขับรถผิดกฎจราจรต้องจ่ายเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นกฎหมายเป็นการปรับเงินนะครับสำหรับผู้ที่ขับขี่นะผิดกฎจราจรนะครับ นี่ตรงนี้
ฝ่าไฟแดงเท่ากับ500ครับ
ผ่าไฟแดงปรับ500ใช่ ก็ไม่เกิน 1,000 นะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแต่ ถ้า อาจจะเป็นกล้องจับกล้องถ่ายรูปส่งไปที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะปรับเต็มราคาเลยนะ
โลครับ
อาจจะปรับเต็มราคาเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังเนี่ยอันนี้ที่ครูแบงค์พูดไปการหยุดรถล้ำเส้นหยุด ปรับไม่เกิน 1,000 บาทดีระวังดีๆหลายๆคนนะครับหลายๆคนต้องระวัง ใช้โทรศัพท์ระหว่างขับรถนี่ก็โดนนะครับโดนเหมือนกันนะ ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัยปรับไม่เกิน500 บาทนะครับปรับไม่เกินนะอาจจะ500ก็ได้หรือ มันก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เขาจะปรับเราเท่าไหร่นะครับแต่กฎหมายเนี่ยเขามีกำหนดว่าไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดนะครับนักเรียนเซฟตรงนี้ไว้ก็ได้นะเป็นประโยชน์ ต่อตัวนักเรียนแล้วก็ ผู้ปกครองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ กฎหมายที่เกี่ยวกับการจราจรทางบกนะครับก็น่าจะเกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนด้วยแล้วก็
ใกล้เคียงนะ
ในครอบครัวเรานะครับเพื่อนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับที่คุณครู ให้ทำอะไรจำได้ไหมใบงานที่1ก็คือ อะไร คืออะไร ให้นักเรียน
ป้ายจราจรครับ
ป้ายจราจรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแบงก์ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ใน ครั้งต่อไปแล้วกันนะครับเรียนไปพักสายตาดื่มน้ำเข้าน้ำครับผม
ครูครับ ครูครับ ได้เช็คชื่อไหมครับ
ครับผม ไม่ครับไม่ครับ คุณครูเช็คแล้วครับ
ครูครับมีการบ้านไหมครับ
ไม่มีครับ เพราะว่าคุณใบงานที่คุณครูให้ไปแล้ว นักเรียนก็ต้องยังส่งไม่ครบเลย นะครับ เช็คชื่อครูแบงค์ดูในตรงนี้เช็คไปแล้วนะนักเรียนไม่ต้องส่งอะไรมานะครับ เดี๋ยวนักเรียนไปพักนะครับ เตรียมเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะครับบ๊ายบาย
ถ้าต้องข้ามถนนเมื่อใด
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไฟจราจรมองไว้ให้ดีถ้าไฟแดงก็หยุดนะ ถ้าไฟเหลืองเตรียมตัวไว้